สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Henry Done It อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาในหมวดรีวิวเครื่องฟอกอากาศกันค่ะ จริงๆแล้วนะคะ Henry เนี่ยก็เคยรีวิวเครื่องฟอกอากาศไปหลายๆรุ่นแล้วแหละในเพจ Facebook นะคะ แต่ว่าเฮนเนี่ยคิดว่าตัวนี้น่าจะ work แล้วก็เหมาะกับคนเลี้ยงแมวมากๆ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะออกแบบมาเพื่อบ้านที่เลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะเลยค่ะ คือเฮนรู้สึกว่าเออคุณภาพมันดีแล้วราคาก็ไม่แพงมากนะคะไหนๆแล้วก็เลยมาทำคลิปเพื่อประกอบการตัดสินใจให้เพื่อนๆกันไปเลยดีกว่านะคะ ฉะนั้นนะคะวันนี้เฮนรี่จะมารีวิวเครื่องฟอกอากาศ Levoit Vital หนึ่งร้อย เอส ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เฮนรี่นะคะขอแบ่งไว้เป็น สาม ตอนหลักๆด้วยกันนะคะนั่นคือการ unbox การพูดถึงข้อมูลที่ควรรู้เกี่ยวกับ Levoit รุ่นนี้นะคะแล้วเราก็จะพุ่งไปที่การรีวิวจากการใช้งานจริงเลยค่ะเพื่อนๆอยากดูตอนไหนเป็นพิเศษก็กดไปดูกันได้เลยจ้าอันดับแรกนะคะเดี๋ยวเรามา unbox ไปพร้อมๆกันเลยนะคะจะเห็นว่าเครื่องเนี่ยมันโยกย้ายไปไหนมาไหนสะดวกมากเพราะว่าด้านข้างเนี่ยจะมีช่องที่ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้มือสอดเข้าไปแล้วยกเครื่องเองได้สบายๆเลยค่ะก่อนจะเริ่มใช้งานนะคะก็ไม่ได้ยุ่งยากค่ะเรามีหน้าที่แค่เปิดฝาหน้าออกมาเพื่อที่จะแกะพวกพลาสติกที่เขาเนี่ยห่อแผ่นฟิลเตอร์มาให้พอแกะพลาสติกออกเนี่ยเราก็ปิดฝาให้เรียบร้อยได้เลยค่ะจะเห็นว่าแผงหน้าจอเนี่ยเป็นระบบ touch screen สวยเลยนะคะจริงๆปุ่มตั้งค่าการทำงานเครื่องที่แผงเนี้ยถือว่าใช้ง่ายแล้วก็เพียงพอแล้วค่ะแต่ว่าจริงๆ Levoit เนี่ยจะมีแอปที่สามารถทำงานกับตัวเครื่องได้ด้วยแล้วแอปมันฉลาดกว่านี้อีกนะคะในส่วนนี้เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงกันตอนรีวิวอีกทีนึงเวลาวางเครื่องเนี่ยหลังเครื่องแนบกำแพงได้เลยนะคะแต่ด้านข้างเนี่ยเว้นไว้นิดนึงนะคะเพราะว่าเครื่องเนี่ยดีไซน์เป็นตัว U อากาศจากภายนอกจะได้เข้าจากด้านข้างกับด้านหน้าพร้อมๆกันได้นะคะส่วนตัวเซ็นเซอร์จับฝุ่นเนี่ยจะอยู่ด้านข้างตรงนี้เวลาแสดงผลเนี่ยเราดูได้สองที่คือหน้าแผงกดปุ่มกับแอปที่มากับตัวเครื่องได้เลยค่ะก่อนจะรีวิวนะคะเดี๋ยวเรามาพูดถึงสเปคคร่าวๆของตัวนี้กันก่อนดีกว่านะคะสำหรับ Levoit รุ่นนี้นะคะสามารถใช้งานพื้นที่ครอบคลุมได้ห้าสิบสองตารางเมตรเอาจริงๆเนี่ยห้าสิบสองตารางเมตรนะคะใหญ่มากให้นึกถึงพวกห้องรับแขกห้องนอนนะคะก็สามารถฟอกอากาศได้ดีเลยยิ่งถ้าเป็นห้องแมวอย่าพูดถึงนะคะน่าจะฟอกได้ดีกว่าเก่าเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับคนที่มีห้องแมวเนี่ยจะเลือกห้องที่มันไม่ค่อยใหญ่มากใช่ไหมอย่างห้องแมวของเฮนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสิบห้าตารางเมตรแล้วในนั้นเนี่ยก็มีแมวสี่ตัวเลยนะคะแต่ตัวนี้ก็ฟอกได้ดีมากๆสำหรับฟิลเตอร์เนี่ยนะคะจะมีสามส่วนหลักๆด้วยกันซึ่งส่วนแรกนะคะหรือว่าไส้กรองชั้นที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นส่วนที่ขนแมวจะถูกดูดเข้าไปอยู่กองๆข้างในกันในแผ่นนั้นนะคะซึ่งไส้กรองชั้นแรกเนี่ยจะมีหน้าที่ในการดักจับพวก particles ที่มันค่อนข้างใหญ่นิดนึงเช่นพวกขนแมวเส้นผมนึกภาพออกใช่ไหมซึ่งแผ่นนี้เราสามารถถอดออกมาล้างได้นะคะแล้วพอเราคอยถอดออกมาล้างตลอดเนี่ยก็จะสามารถทำให้ฟิลเตอร์ชั้นที่สองกับชั้นที่สามอยู่ได้นานขึ้นด้วยในส่วนไส้กรองของชั้นที่สองเนี่ยนะคะจะมีหน้าที่ในการดักจับฝุ่นละอองที่มันค่อนข้างเล็กเช่นพวกฝุ่นควันหรือว่าสะเก็ดผิวหนังของสัตว์เลี้ยงค่ะแล้วก็ตัวกรองคาร์บอนเนี่ยที่อยู่ในชั้นที่สามเนี่ยค่ะจะมีหน้าที่ในการดับกลิ่นหรือว่าลดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้ดีมากสำหรับคนที่เลี้ยงแมวนะคะจะรู้แน่นอนว่ากลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นั้นคืออะไร พอไส้กรอง สาม ตัวนี้นะคะทำงานด้วยกันเนี่ยมันก็สามารถทำให้ Levoit รุ่นนี้กรองอากาศกรองกลิ่นได้ดีมากๆเลยค่ะ ตัวเครื่องนะคะมี สาม โหมดหลักๆด้วยกันนะคะนั่นคือโหมด Auto Sleep Mode และอีกโหมดหนึ่งที่เราจะมาใช้กันชัดๆเน้นๆนะคะนั่นคือโหมดสัตว์เลี้ยงนั่นเองจริงๆ Levoit เนี่ยค่อนข้างใส่ใจกับลูกค้าที่เลี้ยงสัตว์มานานแล้วและบอกตามตรงว่า Levoit รุ่นนี้ไม่ใช่รุ่นแรกที่เฮนรี่เคยลองใช้นะคะคือเฮนเนี่ยหลักๆจะชอบความสามารถในการดูดกลิ่นที่มันไม่โอเคของ Levoit มากๆแล้วทีเนี้ยพอมีรุ่นใหม่ออกมาก็เลยลองนะคะแล้วราคามันประมาณ ห้าพัน นิดๆเองทุกคนไม่แรงนะคะแล้วเขาก็จัดโปรบ่อยด้วยเช่นถ้าตอนนี้นะคะถ้าเพื่อนๆเป็นร้อยออเดอร์แรกกับทาง Levoit เนี่ยเขาจะมีเครื่องดูดฝุ่นมาแถมให้ติดไม้ติดมือกันด้วยนะคะโปรดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดให้ทันนะคะแต่บอกตัวเองก่อนตอนนี้ว่าเลิกขายก่อนนะคะเพราะว่าก่อนที่เพื่อนๆจะตัดสินใจซื้อเนี่ยไปดูรีวิวการใช้จริงกันเลยดีกว่าว่า Levoit รุ่นนี้จะคุ้มค่ากับที่เพื่อนๆจะเสียเงินซื้อหรือเปล่าค่ะมาถึงการรีวิวตามจริงกันนะคะทุกคนย้ำว่าตามจริงนะคะวันนี้เฮนรี่ขออนุญาตนะคะเน้นไปที่เรื่องของการใช้งานจริงตามชีวิตประจำวันของเฮนรี่เลยนั่นคือการใช้ Pet Mode หรือโหมดสัตว์เลี้ยงนะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยขออธิบายคร่าวๆนิดนึงนะคะว่าโหมดสัตว์เลี้ยงเนี่ยทำงานยังไงถ้าเราเปิด Pet Mode เนี่ยนะคะพัดลมจะทำงานแบบนี้ค่ะคือสิบห้านาทีแรกเนี่ยแรงพัดลมจะอยู่ในระดับที่สามหรือว่า High Speed พอสิบห้านาทีนั้นเนี่ยจบไปปุ๊บหกสิบนาทีต่อไปนะคะแรงพัดลมจะอยู่ที่ระดับปานกลางแล้วมันก็จะวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะแรงพัดลมที่หมายถึงเนี่ยไม่ใช่พัดลมธรรมดาธรรมดานะคะแต่มันหมายถึงว่าตัวเครื่องเนี่ยจะดูดอากาศภายในห้องเข้าไปแล้วก็ปล่อยอากาศที่มัน fresh ขึ้นนะคะให้เราได้หายใจพอนึกภาพออกใช่ไหมซึ่งบอกตามตรงเลยนะคะว่าตอนแรกที่ลองใช้ Pet Mode อ่ะคือเครื่องมันทำงานจริงจังมากทุกคนคือแรงพัดลมเนี่ยมันแบบดูดแบบวูบวูบแบบจัดเต็มมากๆทำให้เรารู้สึกว่าเออ Pet Mode มันก็เสียงดังอยู่นิดนึงเหมือนกันนะถ้าเราเอาไปเทียบกับ Auto Mode อะแต่ว่าหลังๆแล้วเนี่ยมันเริ่มชินแล้วนะคะหูเราเนี่ยจะเริ่มแยกจะเริ่ม detect ไม่ออกแล้วว่า Pet Mode อะเสียงดังแต่ว่าความเก๋มันอยู่ตรงนี้ค่ะคือ Levoit Vital หนึ่งร้อย เอส เนี่ยจะมี Light Sensor ค่ะ Light Sensor ดียังไงคือถ้าเรานะคะปิดไฟห้องเครื่องก็จะรู้ว่าห้องเนี่ยมันมืดแล้วไฟที่แผงหน้าจอเนี่ยก็จะดับตามนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยแรงลมก็จะถูกปรับให้เบาลงเพื่อไม่ให้เสียงเนี่ยไปดังรบกวนเวลาเราหลับด้วยนะคะซึ่งเจ้าตัว Light Sensor เนี่ยค่ะสามารถทำงานควบคู่กับ Pet Mode ได้ด้วยคือถ้าเราเนี่ยใช้ Pet Mode ใช่ไหมแล้วเราเนี่ยปิดไฟห้องให้มืดแรงพัดลมเนี่ยก็จะปรับให้อยู่ในระดับปานกลางจนกว่าเราเนี่ยจะเปิดไฟห้องให้สว่างขึ้นมานะคะอันนี้คิดแทนเราแล้วเรียบร้อยนะคะดีมากชอบมากมันเลยรู้สึกว่าในฐานะคนที่ใช้โหมดสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันไม่ได้มีพวกเรื่องเสียงดังมารบกวนเราเลยนะคะแล้วแต่ว่าถ้าใครเนี่ยชอบให้มันเงียบมากจริงๆเนี่ยจริงๆมันมีโหมด sleep ด้วยมันเป็นระดับความเบาที่แบบเบาจนแบบเราแทบไม่รู้ตัวเลยนะคะแต่ว่าในฐานะเฮนรี่เนี่ยจะใช้โหมดสัตว์เลี้ยงแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเสียงเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นข้อเสียของเครื่องนี้เลยนะคะมาพูดถึงเรื่องการดูดขนกันต่อดีกว่านะคะส่วนใหญ่จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเวลาใช้เครื่องฟอกอากาศแล้วมีการเคลมว่าเออมันดูดขนได้คือมันดูดขนได้จริงๆนั่นแหละค่ะแต่ว่าขนเนี่ยมันจะไปอยู่ที่หลังเครื่องแทนค่ะคือขนเนี่ยมันไม่ได้ถูกดูดเข้าไปในไส้กรอง ซะส่วนใหญ่นึกภาพออกไหมทำให้แทนที่เราเนี่ยจะทำความสะอาดง่ายขึ้นบางทีเนี่ยมันกลับมาลำบากเพราะว่าเราเนี่ยต้องคอยไปดูดฝุ่นตามซอกหลังเครื่องตลอดเลยนะคะบอกตามตรงนะคะว่าเวลาซื้อเครื่องฟอกอากาศสักเครื่องเนี่ยสิ่งที่เฮนรี่จะโฟกัสนะคะนั่นคือความ fresh ของอากาศแล้วก็กลิ่นส่วนเรื่องขนแมวอ่ะไม่ได้ขนาดนั้นเพราะรู้สึกว่าถ้าเราจะโฟกัสเรื่องขนเนี่ยมันควรจะไปซื้อพวกเครื่องดูดฝุ่นมากกว่าคือพูดง่ายๆว่าเราอ่ะไม่เคยหวังเลยว่าเครื่องฟอกอากาศอ่ะมันจะมาช่วยดูดขนให้เราขนาดนั้นคือเราอ่ะเลี้ยงแมวเยอะแล้วขนมันก็มีมาทุกวันอยู่แล้วคือยังไงมันก็ต้องดูดอยู่ดีนึกภาพออกไหมแต่ว่า Levoit รุ่นนี้นางก็พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วแหละว่าตั้งแต่วันแรกอ่ะสามารถดูดขนเข้าไปในไส้กรองได้จริงๆให้ดูปริมาณขนที่เครื่องดูดเข้าไปในยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกที่ใช้นะคะว่าเขาดูดได้จริงๆถามว่าเยอะไหมมันเยอะสู้เครื่องดูดฝุ่นไม่ได้หรอกค่ะแต่ว่ามันก็สามารถพอที่จะช่วยดูดขนที่ฟุ้งกระจายตามห้องได้จริงๆอย่างที่เขาเคลมมานะคะมาถึงเรื่องกลิ่นนะคะตอนแรกเนี่ยเฮนเนี่ยเอามาลองใช้ที่ชั้นนี้แหละเป็นชั้นห้องรับแขกนะคะคืออากาศเนี่ยมันค่อนข้างถ่ายเทพื้นที่มันกว้างด้วยนะคะแล้วปริมาณแมวมันก็ไม่เยอะด้วยบอกตามตรงว่าตอนแรกที่ลองเนี่ยยังไม่เห็นความแตกต่างในเรื่องของกลิ่นมากเฮนก็เลยเอาไปลองในห้องแมวนะคะอันนี้คือโชว์สภาพความเป็นอยู่จริงๆเลยนะคะเพราะว่ากำลังอยู่ในช่วงย้ายบ้านทำให้แมวตัวเมียเนี่ยต้องมาอยู่ในห้องที่มันค่อนข้างแคบแบบนี้แล้วห้องน้ำแมวก็น้อยด้วยนึกภาพออกไหมมันทำให้แมวเนี่ยมารุมเข้าห้องน้ำห้องเดียวทำให้มีปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็นห้องน้ำแมวอาหารแมวไหนจะเรื่องขนด้วยพอใช้ Levoit เครื่องนี้คือเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าเข้าไปเนี่ยกลิ่นแทบไม่มีเลยรู้สึกว่ามันหายใจสะดวกโล่งจมูกมากขึ้นเยอะคือปกติห้องแมวเนี่ยเวลาเข้าไปก็จะชอบได้กลิ่นอึกลิ่นฉี่แล้วเข้าไปมันก็รู้สึกเซ็งนะคะทุกคนแต่เชื่อไหมว่าแบบมันก็รู้สึกว่าเออเราดูแลห้องแมวไม่ดีหรอทำไมกลิ่นมันยังอยู่เหมือนเดิมแต่เชื่อไหมว่าเราอะคอยทำความสะอาดห้องแมวเช้าเย็นตลอดเลยนะคะมันก็ยังได้ความกลิ่นอับตลอดเลยคือมันทำให้สุขภาพจิตเราอะมันไม่ดีด้วยทุกคนแล้วถ้าจะให้เราอะมาเปิดประตูระบายอากาศอะบอกตามตรงว่าไม่กล้านะคะเพราะว่ากลัวแมวเนี่ยจะตกออกจากหน้าต่างอะนึกภาพออกไหมพอเอา Levoit ไปตั้งเนี่ยค่ะเปิดประตูเข้าห้องไปตอนแรกก็มีความงงนิดนึงว่าเออแมวไม่เข้าห้องน้ำกันหรอทำไมกลิ่นมันดูสะอาดดูหายใจสะดวกขึ้นคือเฮนรี่เนี่ยค่ะก็พยายามอธิบายให้เพื่อนๆที่ดูคลิปเนี้ยเห็นภาพมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะแต่ว่าที่เหลือเนี่ยก็คงเป็นหน้าที่ของพ่อแม่แมวแล้วล่ะค่ะที่จะต้องซื้อเครื่องนี้ไปลองกันเองว่ามันช่วยเรื่องกลิ่นได้ดีจริงๆมากน้อยแค่ไหนแต่สำหรับเฮนรี่นะคะมัน work มากเลยแล้วขนที่ดูดมาเนี่ยได้เต็มไปหมดเลยทุกคนมันจะมีขนมากองอยู่หน้าแผงอยู่บ้างตามปกตินะคะถ้าเราเนี่ยเอามือมาลูบๆหน้าแผงก็จะมีขนติดมือมาบ้างซึ่งส่วนตัวเนี่ยเห็นมองว่าปกติมากนะคะเราก็เน้นการดูดฝุ่นเป็นหลักนะคะก็จะช่วยได้นะคะเวลาเราจะทำความสะอาดฟิลเตอร์ชั้นแรกนะคะถึงเวลาก็จะเปิดฝาออกมาดูดฝุ่นเฉยๆก็ได้หรือว่าจะถอดออกมาล้างเดือนละครั้งสองครั้งก็ได้นะคะล้างตากลมให้แห้งก็เอามาใช้ต่อได้ละค่ะไม่ต้องซื้อเปลี่ยนใหม่นะคะจะมีแค่ไส้กรองชั้นในที่เราต้องเปลี่ยนทุก เก้าถึงสิบสอง เดือนขึ้นอยู่กับการใช้งานเลยนะคะถึงเวลาเดี๋ยวเครื่องก็จะเตือนเองค่ะว่าถึงเวลาเปลี่ยนแล้วใครที่เลี้ยงแมวในห้องที่มันพื้นที่เปิดกว้างไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขกห้องนอนหรือแม้กระทั่งเลี้ยงแมวในคอนโดเนี่ยค่ะจริงๆแล้ว Levoit รุ่นเนี้ยเหมาะหมดเลยนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยแบ่งสเปคการใช้งานในพื้นที่ไว้สองแบบด้วยกันแบบแรกคือ ยี่สิบเอ็ด ตารางเมตรส่วนแบบที่สองคือครอบคลุม ห้ ห้าสิบสอง ตารางเมตรค่ะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเอาไปใช้ในพื้นที่ที่มันประมาณ ยี่สิบเอ็ด ตารางเมตรเนี่ยนะคะ เครื่องเนี้ยก็จะฟอกอากาศให้เราได้ประมาณ ห้ารอบต่อชั่วโมงเลย แต่ว่าถ้าเราเอาไปใช้ในพื้นที่ที่มันใหญ่ขึ้น ไม่เกิน ห้าสิบสอง ตารางเมตรเนี่ยนะคะ Levoit รุ่นนี้ก็จะฟอกให้เราได้ประมาณ สอง รอบต่อชั่วโมงเลยนะคะ พูดง่ายๆคือเครื่องนี้เหมาะกับทั้งพื้นที่เล็กพื้นที่ใหญ่เลย เพียงแค่ว่าถ้าเราเนี่ยเอาไปใช้ในพื้นที่ที่มันใหญ่ขึ้น ก็จะใช้เวลานานขึ้นนิดนึงนะคะ ในการฟอกหนึ่งรอบต่อชั่วโมงนั่นเองค่ะ ที่ชอบอีกอย่างเนี่ยคือรูปร่างของรุ่นนี้มันทำให้เวลาแมวปีนขึ้นปีนลงเครื่องเนี่ยค่ะมันไม่โคลงเคลงค่ะ เคยนะบางทีซื้อเครื่องที่มันเล็กๆเบาๆมาเนี่ยแล้วน้องดื้อกระโดดขึ้นมาเนี่ยเครื่องมันก็คว่ำได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่คว่ำค่ะ ที่สำคัญนะคะมีปุ่ม Display Lock ที่เราเนี่ยเปิดไว้ เวลาแมวปีนขึ้นมาบนแผงหน้าจอเนี่ยน้องแมวเผลอมาเหยียบปุ่มก็จะไม่เปลี่ยนเองนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยล็อกเอาไว้แล้ว อันนี้ก็คิดมาเผื่อสำหรับคนเลี้ยงแมวมาแล้วด้วยนะคะ ดีมากๆ มาพูดถึงเรื่องแอปที่มาด้วยกันนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันทำมาได้ละเอียดมากเลยทุกคน ที่ชอบคือตั้ง timer เป็นหลักนาทีได้เลยนะคะ ว่าอยากให้เปิดกี่นาที เช่นอยากเปิด หนึ่งชั่วโมง สอง นาที หนึ่งชั่วโมง สิบเก้า นาทีก็ตั้งได้หมดนะคะ มันค่อนข้างยืดหยุ่นแล้วก็ดูเปอร์เซ็นต์ไส้กรองได้ว่าตอนเนี้ยเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ต้องซื้อมาเตรียมไว้เปลี่ยนช่วงไหนดี status อากาศภายในห้องตอนนี้เป็นยังไงบ้างดูได้หมดเลยค่ะ เอาจริงๆนะคะ เป็นแอปที่ค่อนข้างสะดวก แล้วก็ถ้าใครซื้อรุ่นนี้ไปเนี่ยก็จะมีอะไรให้เล่นในแอปเยอะไปหมดเลย แต่ว่าถ้าใครเป็นสายชิลอยากมีหน้าที่แค่เสียบปลั๊กเปิดเครื่องนะคะ ให้เครื่องมันทำงานของมันเองเนี่ยก็ได้ค่ะ มีหน้าที่แค่เปิดโหมด auto นะคะ เครื่องก็จะปรับการทำงานให้เหมาะกับสภาพอากาศในห้องเองเลยนะคะ โคตรสะดวกค่ะณตอนนี้เฮนรี่ใช้แบรนด์นี้มาเกือบเดือนแล้วนะคะทุกคน ส่วนตัวนะคะรู้สึกว่าเครื่องฟอกอากาศในราคาประมาณ ห้าพัน นิดๆเราได้มาขนาดนี้นะคะ คุณภาพขนาดนี้คิดว่าคุ้มกับเงินที่เสียไปมากๆสำหรับเครื่องฟอกอากาศเนี่ยก็เป็นสินค้าตัวหนึ่งที่คนเลี้ยงแมวให้ความสนใจกันเยอะมาก แล้วก็ใช้เวลาตัดสินใจในการซื้อนานมากนะคะ ในมุมของเฮนรี่เนี่ยคิดว่า Levoit Vital หนึ่งร้อย เอส เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เหมาะกับคนเลี้ยงสัตว์จริงๆค่ะ มันให้ความรู้สึกว่าเป็นเครื่อง all in one เนาะที่มันค่อนข้าง compact ฟอกอากาศได้ดี อากาศสดชื่นดูดกลิ่นได้ดี แล้วก็ดูดขนได้จริงในระดับหนึ่งนะคะ ในราคาไม่ถึงหมื่น ใครงบไม่เยอะนะคะ แต่อยากได้เครื่องฟอกอากาศที่เหมาะกับบ้านที่มีน้องหมาน้องแมวเนี่ยตัวนี้เหมาะมากๆ ก็สำหรับพิกัดการสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวเฮนรี่เนี่ยจะแปะไว้ใน description แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์นะคะ ถ้าใครซื้อตามแล้วก็กลับมารีวิวให้เฮนรี่ฟังกันด้วยนะคะ ว่ารู้สึกยังไงกันบ้างเนาะสำหรับวันนี้นะคะเฮนรี่ก็ขอรีวิวเจ้าตัว Levoit Vital หนึ่งร้อย เอส ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เหลือแต่เพื่อนๆนะคะ ที่จะต้องลองซื้อนะคะ แล้วก็ไปลองใช้กันเองแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะเฮนรี่ก็ไปก่อนนะคะ หวังว่ารีวิวนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องเฮนรี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย